รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอ ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกซิตี้ จักรยาน LA Bicycle ชาเขียวโซดาโออิชิชาคูซ่าเสนอ ปล่อยของต้องสำแดง
เอาไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับแหม่งงๆนิดนึงครับวันนี้ครับเจอหน้าผมครับพิธีกรหน้าตาสดใสร่าเริงขนาดนี้เป็นรายการไหนไปไม่ได้เพราะนี่คือปล่อยของต้องสำแดง โอ้โหน้องๆกรี๊ดกันดังเหลือเกินครับวันนี้เราอยู่กันที่ฐานปฏิบัติการโรงเรียนสุวรรณพลับพลาพิทยาคม สุดยอดครับ แม่วันนี้เราจะไปตามหาคนที่มีของครับคนที่จะมาเป็นเรนเจอร์หน้าใหม่ครับเพื่อทุนการศึกษา 15,000 บาทให้กับโรงเรียนนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เรนเจอร์น้องใหม่ 8 คนรออยู่แล้วไปพบกับพวกเขากันเลย โอ้โหมาแล้วนะครับผมสดใสร่าเริงจริงๆเลยครับโอ้โหดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วไม่ธรรมดาแน่นอนที่นี่ แต่ว่านิดนึงการจะเป็นเรนเจอร์เนี่ยมันก็ต้องมีความสามารถครับ ใครที่คิดว่า เฮ้ยอะไร
ผม
บิวเหรอ
ใช่ครับ
บิวทำอะไรได้อะ
เดิน fashion week
เดินแฟชั่นวีค
เป็นนายแบบ
Yes
เดิน fashion week
ใช่ครับผม
เดินในงาน
น้องงานครับ
ไหนไหนโชว์หน่อยบิวอ่ะโชว์หน่อยเอ้าขอดูเดินแบบหน่อยเร็ว มันเดินยังไงของมัน เดี๋ยว บิว เด็กดูเยอะรายการเนี้ยเดี๋ยวนี่เดินแบบหรือเดินไปซื้อข้าวราดแกงหน้าปากซอยอะ สภาพใช่เลยอะ แล้ววันนี้นะครับทั้งหมดนี้ครับจะต้องมาผ่านการคัดเลือกครับเพื่อไปเป็นเรนเจอร์และไปพบกับเขาคนนี้เขาเป็นใครไปเจอกันเลย
สวัสดีครับเราลิปตา ปล่อยของกันให้เต็มที่เลยนะครับ
อย่ากักแล้วเรามาปราบปีศาจด้วยกันครับ
และนั่นแหละครับคือเรนเจอร์รุ่นพี่ครับวงลิปตานั่นเองนะครับเจอกับพวกเขาแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับวัยรุ่นของไทยนั้นโอ้โหเก่งเหลือเกินครับประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆออกมาให้ชาวโลกได้เจอกันทุกวี่วันครับอยากดูอยากเห็นไปเจอช่วงนี้เลยกว่ากับปล่อยของออกลายซ่า
ช่วงปล่อยของออกลายซ่า
ในอนาคตผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนบินได้
แต่ตอนนี้
นักศึกษาไทยประดิษฐ์สิ่งที่บินได้
มันบินได้จริงครับหลายสิบเมตรนะพี่นู่นอะสูงมากด้วยพี่
อ๋อเป็นผลงานของพี่วิศวะค่ะ
สวัสดีครับผมบำรุนครับ นวัตกรรมซ่าๆของผมคืออากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กครับ เหตุผลที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ยใช้สำหรับในการสำรวจบางจุดที่คนเราไม่สามารถจะเข้าไปได้อย่างเช่นระเบียงตึกโดยที่เราสามารถจะค้นหาวัตถุต้องสงสัยได้โดยที่ตัวเราไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่นั้นเลย
ภารกิจออกลายซ่าบินไปหารหัสปลดล็อกก่อนลูกโป่งแตกรหัสอยู่บนพื้นระเบียงตึกด้านบนครับ มีเวลา30วินาที ต้องเห็นตัวเลขรหัสให้ได้
การทำงานของมันก็คืออากาศยานตัวนี้จะติดกล้องแล้วจากนั้นก็จะบินขึ้นไปในจุดที่เราต้องการอยากให้ไปสำรวจโดยจะส่งสัญญาณภาพมาจากที่เราทำการควบคุมอยู่ผ่านทางจอทีวีหรือจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็เป็นได้ครับ สำหรับกล้องที่ติดอยู่กับตัวอากาศยานไร้คนขับนะครับก็คือเปรียบเสมือนดวงตาของเราในการ ไปเฝ้ามองบริเวณรอบๆนะที่เราต้องการปฏิบัติการภารกิจนะครับ
เดี๋ยวกล้องจะวงมา
2 3 2 3 5 7 7 5 7
2357 รหัสปลดล็อกครับมายอดเยี่ยมจริงๆปล่อยของได้เด็ดขนาดนี้รับรางวัลจาก Honda Scoopy i ไปเลยครับ